ฝนตกแหน่บ่ได้เด้พี่น้อง ปลาแถวนี้หลาย บืนโลดไหม บืนบ่บืนมาตัวเดียวได้บ่เนี่ย บืนมาเป็นหมู่โลดไหมโอ้ย เฮ็ดจั่งใดดีนี่ เอาไปปล่อยบ่ นี่ไดดี มันบืนมาหลายก็เลยจับใส่กะละมังไปนี่ ถ่ายไปปล่อยบ่เนาะ โอ้ยเฮ็ดบาปบ่ขึ้นเลยครับช่วงนี้จะเป็นแนวใด ตัวใหญ่เด้เฮ้ยจับไปเบิ่ง กำบ่หุ่มเลยกำบ่หุ่ม อย่างใหญ่เลย แม่ตัวใหญ่ไหม มันเป็นหมู่ไหม โอ้ น้ำปลาหลายแถวนี้มันมีชลประทานครับอยู่ข้างๆมีชลประทาน เลยบืนมา โอ้น่ะ บืนน้ำก้นยาวๆมาไหม โอ้ย จับมันไว้ก่อนละวะเนาะเดี๋ยวหมูเสียไปปน <laughs> เอ้า พิจารณาซอยด้วยนะ ปล่อยบ่ ปลากับแปดครับ ปลากับแปดมีห้าตัว เอาเต็ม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 ซะเนี่ย <laughs> บ่ให้เบ้าบ่ให้เบ้าหลาย จัดไป ปลาแปดห้าตัวเด้อ